โอ้ยแซ่บครับแซ่บคักแซ่บเนี่ย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอยำปลาหมึกครับ หักสม นะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวมนต์สิมา เฮ็ดแนวกินสู่กินนะครับคือยำปลาหมึกครับผม เป็นปลาหมึกข้อ นะครับมื้อนี้ได้แนวกินคือยำปลาหมึกข้อ นะครับก่อนอื่นก็ต้อง มา นะครับ ยำนะครับ ล้างปลาหมึกแล้วก็มาหั่น เสร็จก็เฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรเด็ดเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวบ่าวมนต์เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ รอสักครู่ครับผม เราบ่มี ผักขึ้นช่ายนะครับเราใส่ ผักชีฝรั่งแทนหรือผักหอมเปรย์บ้านเฮานี่แหละ เฮ็ดน้ำจิ้มนะครับพริกหั่นพริกก่อน ใส่ผงหั่นเอานะครับ น้ำจิ้มยำ น้ำยำครับไม่น้ำจิ้ม
นะครับบ่มีการเสียงดังนะครับ น้ำยำกันนะครับ
บีบใส่เลย นะครับรสจัดจ้านนะครับมื้อนี้ ทำน้ำจิ้ม
ก็ใส่ซอส มะเขือเทศด้วยนะครับ ซอสพริกน้ำนะครับ น้ำสีแดงๆนะครับมันจะน่ากิน
ปลา
รสนะครับ ใส่น้ำตาลนี่ผมไม่ได้ลวกนะครับผมใส่น้ำตาลแบบนี้นะครับ 1 ช้อน
ออกก่อนมันหล่นก่อน นะครับเราต้องชิมน้ำยำก่อนนะครับให้มันแซ่บบ่นะครับ นะครับเป็นน้ำยำครับผม ใส่หอมใส่หอมแขกไม่ค่อยแซ่บพี่น้อง นะครับเราก็ค้างน้ำไว้นะครับมื้อนี้เรา มาเฮ็ดปลาหมึกนะครับนี่ปลาหมึกเป็นปลาหมึกอัน เขาเรียกปลาหมึกหยังวะปลาหมึก กระดองเขาเรียกปลาหมึกหยังปลาหมึกโค้งบ่ ปลาหมึกคอปลาหมึกใหญ่นะครับ ซื้อหนวดมานะครับ นะครับ นี่เขาจะมาหั่นปลาหมึกให้พี่น้อง เป็นปลาหมึก นี่ครับหนวดปลาหมึกนะครับ กับคอปลาหมึก ยำคอปลาหมึก หั่นก่อนนะครับหั่นไม่ค่อยไปลวก หนวดนี่ลวกก่อนนะครับเอาสีดำๆออกกัน หนวดเอาลวกกันนะครับ เดี๋ยวไปชิม สุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเสียวไปล่างอีกนะครับผมมีเทใส่นี้เลย เทใส่กระบะ นี่น้ำสีดำ เดี๋ยวผมเอาไปล้างอีกครับอันนี้ก็คือเห็ดให้ปลาหมึกบ่มีกลิ่นนะครับเราล้างออกเขาลวกแล้วก็ล้างออกอีก ปลาหมึกมันสิบ่มีกลิ่นนะครับ หลังจากน้ำร้อนแล้วเขาก็ เอาใส่ไม้นะครับ มือลมใส่รถ <laughs> ลวกไม้มันสุก
ก็สิบ่มีกินข้าวนะครับมีการเฮ็ดแบบเฮ็ดมันสุกๆอันนี้นะครับคิดว่าบ่มีกินข้าวก็ไปล้างอีกก็ได้หรือบ่ล้างก็ได้นะครับแล้วแต่มักนะครับ
สีดำๆมันก็สิออกครับน้ำดำๆแบบนี้นะครับ น้ำเค็มนะครับมันก็เค็มอยู่นั่นแหละ เค็มจักหน่อยนะ คันเราล้างออกอีกนะเวลาปรุงมันก็สิได้รสชาติพอดีนะครับ ครับหลังจาก เสร็จแล้วนะครับทุกอย่างนะครับนี่ก็ผมก็จะมาปรุงนะครับนี่ น้ำยำผมใส่แล้วเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว เอา ไหนเอาตักออกก่อน นี่ก็ถือว่าเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วนะครับ พี่น้อง นี่คือยำปลาหมึกนะครับ มากินกับบาวมนเด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมดูกัน อร่อยไหมครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว ขยายมา นะครับ ยำปลาหมึกครับ รสจัดจ้าน สูตรของบาวมนเอง ครับ ครับ ครับเชิญครับพี่น้อง มากินกันครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ยเจ็บท้อง
ครับครับ หักสม กินไปเว้าไปนำ ครับสำหรับช่วงนี้อยู่ในช่วง โควิดนะครับ อาหารการกินเท่าไหร่ บ่มีอย่างไร กับแกล้มยามมื้อแลง โอ้อิ่มครับพี่น้องอิ่ม อิ่มแล้วครับเบิดแล้ว กินจนเบิด <laughs> แซ่บหลาย <laughs> นะครับ แซ่บครับแซ่บครับ สงสัยมื้อหลังที่ได้ซื้อมาย้ำอีกนะครับอันนี้ปลาหมึกข้ออยากกินปลาหมึกอันนี้มันเป็นหนวดจุ่มๆเขาเอิ้นว่าปลาหมึกหยังพี่น้องอันหนวดจุ่มๆนะ นั่นแหละครับ เอา นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวมนต์แหน่นะครับ โอ้มื้อนี้อิ่มครับ ยำปลาหมึก สูตรเด็ดของบ่าวมนต์คนโนยากนะครับ ก่อนอื่นก็เตรียมพระราชากะ โอ้ยแซ่บครับแซ่บครับแซ่บเนี่ย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอ เฮ้ย เฮ้ย นะครับ ขอบคุณ นะครับผู้ สนับสนุนความอร่อยนะครับผงชูรส <laughs> ผงชูรสนะครับ ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนความอร่อยนี่คือผงชูรสนะครับ <laughs> นะครับ พี่น้องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับมีความสุขความเจริญนะครับความเจ็บเลยความไข้อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มาเก่าไกลนะครับให้มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยความเจริญเงินทองไหลมาเทมาใหญ่ทุกข์ใหญ่ยากนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวมนต์คุณอยากสวัสดีครับ